มาแล้วค่ะ หนุ่มเจตถ้ำหลวงในปัจจุบันนี้ อึ้งหล่อมากๆ ต้องบอกว่าถ้ำหลวงเป็นที่ทราบกันดีว่าในอดีตนั้นปี 2561 เป็นข่าวที่โด่งดังมากๆค่ะ 13 ชีวิต ทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวงจุดเริ่มต้นคือเกิดตั้งแต่ 23 มิถุนายน 2561 ค่ะ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นปฏิบัติการที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หลายคนเองติดตามและก็ลุ้นขอให้พบเจอน้องเร็วๆค่ะ รวมระยะเวลาตอนนั้นคือมากถึง 221 ชั่วโมง 41 นาที หรือรวมๆแล้วกว่า 17 วันเต็มๆ ล่าสุดสุดท้ายแลกมาด้วย1ชีวิตของอดีตหน่วยซิล เวลาผ่านไปหลายปีแต่เหตุการณ์นี้ทุกคนจำได้ดีค่ะ หากย้อนกลับไปคงจะทราบดีว่าเหตุการณ์นี้เป็นที่น่าสนใจมากๆ ก็ด้วยความหล่อของหนุ่มตีสไตล์โอป้าโดนใจสาวๆทั้งประเทศ นั่นก็คือภาพปัจจุบันของหนุ่มเจตสมเจตแซ่จางสำหรับเจ้าตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปัจจุบันนี้ความหล่อและความเท่ถูกเอาไปเทียบกับแจ็คสันหวัง ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ กลายเป็นหนุ่มฮอตที่หลายคนชื่นชอบขึ้นมาทันที ได้รับความสนใจอย่างมาก หลังจากที่ช่วงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน 13 หมูป่า เป็นข่าวระดับโลกก็ถูกเปิดวาร์ปทำให้หลายคนเองในฐานะอาสาสมัครกู้ภัยนาตีของศูนย์มูลนิธิพระครูพิทักษ์พรหมวิหาร จังหวัดเชียงรายที่รับหน้าที่เป็นล่ามภาษาจีน ในการปฏิบัติครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์เขาไม่ธรรมดาค่ะ ปัจจุบันสังกัดเองเนี่ยก็เซ็นเป็นนักแสดงในของเช้ง 2561 มีรายการของคนไทยที่ชอบอะไรจีนๆ คนจีนที่ชอบอะไรไทยๆให้ได้ชมกัน ต้องบอกว่าโอ้โห โปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ